ของรัฐบาลนะฮะรวมถึงภาคเอกชนเนี่ย เพื่อให้ให้ปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบตึกสตงที่พังลงมาแล้วคนตายตั้งตั้งร้อยคน พร้อมทั้ง จะพยายามสร้างระเบียบใหม่ กฎใหม่ขึ้นมานะฮะเพื่อให้การแข่งขันในการก่อสร้างเนี่ย มันเป็นธรรมนะครับ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่พัวไม่เล่นพวกอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า ระยะหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็มี เอ่อ เรียกว่าผู้รับเหมาแล้วกันนะครับ ได้มาร้องเรียนเป็นระยะระยะนะฮะแล้วก็มีทีวี ช่องไทย พี บี เอส นะครับ แล้วก็ ในกลุ่ม เอ็น จี โอ เนี่ยนะครับได้ได้ได้ ประกอบกันนะครับแล้วก็ร้องขึ้นมาว่า ตึก พังครั้งนี้คนตายก็ตายไปแล้วนะครับร้อยคน ไอ้คนเป็นก็ยังอยู่อีกนะครับเป็นร้อยเป็นพัน คนเป็นก็เดือดร้อนนะครับเพราะไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควร แล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือเขาก็สูญหายไปหมดนะฮะชีวิตเขาก็เดินทางไปข้างหน้าไม่ได้ ก็มาถามผม นะครับว่า จะทำยังไงนะฮะเขาเนี่ยเหมือนคน ตายแล้วทั้งเป็น นะครับวันนี้ ก็เป็นตัวแทนมายื่น คำร้องเรียนให้ผม ก็อยากเรียนท่านผู้สื่อข่าวนะครับฝากไป อย่างคตงและสตงคตงคือคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับเป็นผู้ค้ำบัญชาของสตง ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เองนะครับในห้องประชุม แล้วก็ดังที่ผมคาด นะฮะก็คือตอบไม่ได้ คืออย่างนี้ครับ ผมบอกผู้ที่มาประชุมกับผมเมื่อกี้เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดของสตงสามท่านว่า ด้วยระเบียบ ที่สตงได้สร้างขึ้น นะครับในสมัยรัฐบาลคสช.ว่า งบประมาณที่เหลือจ่ายของท่านเนี่ยไม่ต้องคืน นะครับท่านเก็บไว้ได้ ปรากฏว่าสตงก็เก็บได้เยอะ เยอะจนกระทั่งสตงมีเงินมาก พอที่จะคิดย้ายสถานที่ก่อสร้าง จากปทุมธานี ไปที่สวนจตุจักร แล้วก็มีเงินมากนะครับจนสามารถ เขียนแบบใหม่ได้ ทั้งที่เขียนไปแล้วนะครับ หมดเงินไปยี่สิบห้าล้านมาเขียนใหม่เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน แล้วก็มากพอนะครับที่จะ ประมูลการก่อสร้างใหม่มากกว่าเดิมอ่ะตั้งพันล้าน เพราะนั้นก็แสดงว่าสตงเนี่ยมีเงิน ที่ค้างไว้กับตัวเนี่ยนะครับ เป็นพันล้าน คำถามก็คือว่าในเมื่อท่านมีเงินเหลืออยู่ นะครับในกระเป๋าของท่านขณะนี้ และอำนาจก็เป็นอำนาจของท่าน นะก็คือทคตงและสตงที่จะใช้เงิน ที่อยู่กับท่านซึ่งเป็นเงินของภาษีอากรราษฎร ผู้ที่มาจากสตงวันนี้ ให้กลับไปถามประธานคตงและผู้ว่าสตงว่าท่านเคยคิดสักนิดไหมที่จะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยนะครับมาช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย นะครับท่านจะกอดเงินไว้ทำไม มันเป็นอำนาจของท่านเป็นระเบียบที่ท่านสร้างขึ้นมาเป็นอำนาจของท่าน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นเงินของประชาชนทุกคน ภาษีอากรของประชาชนทุกคน ซึ่งผมไม่เชื่อนะว่าประชาชนเจ้าของเงินคือ ท่านทั้งหลายรวมทั้งตัวผมด้วย จะไม่เห็นด้วยหรือจะขัดขวางการนำเงินก้อนนี้ มาช่วย คนตัวเล็กๆข้างหลังผมนะครับ คำตอบในที่ประชุมเมื่อกี้ก็คือว่า เล็กเกินไปคนที่มา ตอบไม่ได้ ผมก็บอกว่าคุณตอบไม่ได้แต่ผมรู้อยู่แล้ว คุณไปบอก ผู้ใหญ่ของคุณเจ้านายของคุณทั้งผู้ว่าทั้ง ประธานสตงว่าผมอะ ประธานกรรมาธิการผมอะที่ชื่อปลอดประสพเนี่ยฝากไปเพราะรู้จักผมทุกคนอะ เขาก็ต่อรองว่าให้ผมทำหนังสือผมบอกก็ทำได้แต่ไม่อยากทำ เพราะว่ากรรมาธิการเนี่ยมันเป็นเรื่องของสภานิติบัญญัติ ฝ่ายคุณน่ะมันเป็นรัฐบาลแต่ถ้าอยากให้ทำก็ทำได้แต่นี่ผมขอฝากคุณไปนะฮะ จากใจผม จากจิตใจของผมนะครับที่มีความเมตตา และอยากจะช่วยคนนะว่าคุณแค่ได้ยินแค่นี้ คุณทำเป็นไหม ก็มาดูกันนะครับว่า เสียงของผมเสียงของประธานกรรมาธิการจะไปถึงไหม และคตงและสตง จะมีความเมตตากรุณาไหม นะครับนี่คือพัฒนาการที่เกิดขึ้นในสิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับ ต่อไปนี้นะฮะผมจะขอเชิญให้ทุกท่านนะครับ ได้กรุณาพูดคนละสั้นๆนะฮะคนละนิดแต่ว่า ท่านเดือดร้อนอะไร เชิญนะครับบอกชื่อด้วยนะฮะแล้วบอก ส่วนของคุณด้วยนะฮะใครทำอะไรทำอะไรทำอะไร เชิญนะ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายทิติพงศ์โพธิพงศ์ครับ เป็นช่างระบบ ทำงานที่ตึกสตงครับผม เป็นผมทำงานระบบไฟฟ้า ตั้งแต่ชั้นใต้ดินครับจนถึงดาดฟ้าเลย คือความเดือดร้อนเดือดร้อนของผมตอนนี้ก็ ค่าแรงของผมอะยังได้ยังไม่ครบเลยครับ ตามทวงมาเนี่ยสามเดือนแล้ว ไม่ใช่สามเดือนจะเป็นปีแล้วครับ ตั้งแต่ เข้าไปเลยปีหกเจ็ดจนถึงตอนนี้ครับ ยังได้เงินยังไม่ครบ ตอนนี้เดือดร้อนมากครับผมเดือดร้อนจริงๆ คือผมอ่ะเข้าไปเข้าไปแล้วนะ ไปร้องที่สตง ก็กะจะเข้าไปพบผู้ว่าสตงครับ ทีนี้ท่านบอกท่านไม่ว่าง ก็ส่งผอ.มาคุย เอามาคุยก็เขาก็บ่ายเบี่ยง ว่าผมเนี่ยไม่ใช่คู่สัญญาอะไรเงี้ย คือตึกมันถล่มไปแล้ว คุณจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงหรือว่าค่าเครื่องมือที่ตึกมันถล่มไปแล้วอะครับ พวกคุณจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยเหรอ แล้วหลบอยู่นั่นครับ หลบหน้าอยู่นั่นอะไปหาทีไรก็ไม่เจอ แล้วผมไปขอให้เป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยให้ เขาก็บอก จะดำเนินการให้ ตอนนี้ผ่านมาเดือนครึ่งแล้วที่ผมเข้าไปหาเขา ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรครับ จะปล่อยให้พวกเรารออย่างนี้มันไม่ได้อะ ขอร้องนะครับหน่วยรัฐ ถ้าคุณมีเงินหรือว่ามีอะไรที่มา support พวกเราได้ตอนนี้ คือพวกเราอ่ะบางเจ้าไม่ได้ทำงานเพราะไม่มีเครื่องมือครับผม เครื่องมือ มันไม่มีเงินจะซื้อ แล้วงานก็ไม่ได้ทำ หยุดงานมาเนี่ยสามเดือนแล้วครับ ถ้ามีใครกรุณาที่ว่าช่วยเหลือพวกเราได้ หรือว่ารัฐบาลช่วยเหลือได้ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม
เชิญนะ
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ
พูดดังๆ
นางสาวปิยพรสุขธำรงนะคะ ก็เป็นผู้ได้รับว่าจ้างให้เข้าติดตั้งงานบริเวณดาดฟ้านะคะในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เกิดการสูญเสียขึ้น ในเรื่องของ ชีวิตและทรัพย์สินนะคะชีวิตของลูกน้องที่เสียไปห้าคนนะคะ เบื้องต้นก็ได้กุลีกุจอที่จะดูแลเยียวยา เรียกสิทธิ์ให้กับลูกน้อง เป็นเบื้องต้นก่อนนะคะจนจนครบทั้งหมดโดยที่ในส่วนของบริษัทเองในเรื่องของทรัพย์สินนะคะก็มีส่วนที่เสียหายมากเช่นกันนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียกร้องในข้อนี้นะคะในขณะเดียวกันก็หลังจากนั้นก็ได้ทำการยื่น ลิสต์รายการ รายการที่เราสูญเสียไปในที่นำขึ้นไปไว้บนอาคารนะคะไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะช่างต่างๆซึ่งบางรายการก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ ไม่สามารถจะซื้อได้ในประเทศไทยนะคะก็ต้องนำเข้ามาเพื่อใช้ในการทำงานต่อไปค่ะ list ต่างๆที่เราได้นำส่งตรงนี้เป็นรายการตามข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะที่เราได้นำเข้าไปไว้ในโครงการทั้งหมดนะคะทีนี้ เราก็ไม่พบว่าจะมีหน่วยงาน center ที่ไหนที่จะ เข้ามาดูแลในเรื่องของทรัพย์สินด้วยค่ะจึงได้ร้องเรียนขอความกรุณามาผ่านมาทาง ท่านนะคะค่ะก็ขอ ให้ช่วยทุกท่านได้กลับมาดูในเรื่องของทรัพย์สินของพวกเราด้วยค่ะพวกเราก็เดือดร้อนเช่นกันขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายบัญชาอ่องพิมายนะครับ จากบริษัทพรสดาครับ ผม เป็นผู้รับเหมา คู่สัญญากับ บริษัท คนจีนนะครับ ผม มีการทำสัญญาเปิด พี โอ แต่ว่าทาง บริษัทคนจีนไม่ได้จ่ายเงินตามเอกสารที่ว่าจ้างมา ผมมีความเดือดร้อนตั้งแต่ปีหกเจ็ด ผมทำงานห้องตัวอย่างชั้นหก ในเวลาสิบสามเดือน ผมได้เงินแค่แสนหก ผมติดหนี้ ก็หลายเรื่องหลายราวนะครับ อยากให้ทางผู้ใหญ่ ขอบคุณท่านปลอดประสพสุขนะครับ ที่ว่าลงมาดูแลกับกับกับ ผู้ ทำงาน แรงงานทั้งหมดนะครับ มีความเดือดร้อนจริงๆ อยากให้รัฐลงมาดูแลให้ สักอีกนิดนึงนะครับ จะขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมช่างสนั่นงานสปริงเกอร์ ได้รับงาน ว่าจ้างจาก ไชน่า ซี ไอ อี ซี นะครับให้เข้าไปเก็บงาน ระบบดับเพลิง ก็วันเกิดเหตุก็ ทีมงานก็วิ่งหัวซุกหัวซุนกันนะครับกว่าจะรอดชีวิตมาได้ก็ หลายชีวิตแล้วก็เสียชีวิตไปสองพ่อ แม่กับลูกนะครับ ตอนนี้ความเดือดร้อนของกระผมก็คือ ไม่มีเครื่องมือที่จะ เดินต่อแล้วก็ ทีมงานที่รอดชีวิตมา หลายท่านนี่ก็ ไม่มีงานทำแล้วก็ เดือดร้อน รวมทั้งผมด้วยนะ ค่าบ้าน ค่า กินประจำวันรายจ่ายประจำวัน มันก็ไม่มีไม่มีหน่วยงานแต่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความช่วยเหลือ นะครับ ก็ขอร้องให้ทางผู้เกี่ยวข้องหรือรัฐบาล มองเห็นพวกเราบ้าง ก็จะดีนะครับขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะนิรุบลนะคะ กลุ่มนายจ้างสีขาวค่ะ เอ่อเป็นตัวแทนผู้ประกอบการที่ ได้รับประสบเหตุจากตึกสตงถล่มนะคะ ได้ลงไปดูแลนะคะ แล้วก็ช่วยเยียวยาเบื้องต้นนะคะ ในเรื่องอาหาร เอ่อแล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ วันนี้เนี่ยคือเอ่อ ได้พาผู้ประสบเหตุมานะคะ ร้องเรียนกับทางท่านปลอดประสบเนี่ย ก่อนหน้านี้เรา เราได้ร้องเรียนไปหลายที่นะคะ ไปทางกระทรวงแรงงานเพื่อที่จะให้ตั้ง center นะคะ ก็ ไม่ได้ไม่ได้รับ ความช่วยเหลือ ที่เต็มที่แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ยังอาจจะต้องประสานที่ต่างๆเอง สภาทนายความหรือไปยื่นที่ทำเนียบแล้วนะคะ ทำเนียบรัฐบาลแล้ว ก็ วันนี้เนี่ยก็เลยพาผู้ประสบเหตุมานะคะ ร้องเรียน กับ ท่านปลอดประสบนะคะ คณะกรรมการวิสามัญพิจารณาศึกษาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างอย่างเป็นระบบ สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราหวังว่าที่นี่เนี่ย น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่สามารถจะ เอ่อเป็นที่พึ่งเกือบจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วนอกจาก ที่สุดท้ายที่เราคิดว่าเราจะไปคือ เอ่อพึ่งพาท่านนายกรัฐมนตรี นะคะเพราะท่านได้เอ่ยปากตั้งแต่วันที่ตึกสตงถล่มว่าจะหาคนผิดมารับผิดชอบเรื่องนี้จนกว่าจะถึงที่สุดนะคะณปัจจุบันเนี่ยค่ะ กลุ่มผู้รับเหมารายย่อยหรือก่อสร้างในโครงการต่างๆเนี่ย ในอาคารสำนักงานตรวจ ตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงแห่งใหม่เนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบ นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการเยียวยา มีการปฏิบัติงานอย่างไม่เป็นธรรมและไม่ออกมารับผิดชอบนะคะตอนนี้เนี่ยทั้งผู้รับเหมานะคะ ผู้เสียชีวิต ที่ทุกคนคิดว่าได้รับเงินค่าทำศพเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับ ครบทุกคนนะคะรวมถึงอุปกรณ์อย่างที่ทุกท่านกล่าวไปแล้วนะคะอุปกรณ์เนี่ยตอนนี้เนี่ย หลายคนมากผู้รับเหมานะคะไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาตรงหรือผู้รับเหมารายย่อยเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปทำมาหากินได้นะคะก็ยังคงมีปัญหาที่จะต้องมีคนงาน ของตัวเองเนี่ย ยังต้องตกงานอยู่นะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับค่าแรงต่างๆรวมถึง ตัวผู้เสียชีวิตตอนนี้นะคะ ยังหาญาติไม่เจออีกเก้า เก้าราย อีกสามรายนี่ก็คือรอเอกสารอยู่นะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่แค่มีแค่อุปกรณ์และเครื่องมือการทำงานที่รับเหมาที่อยู่ใต้ซากตึกใต้อาคารนะคะยังละเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นตึกของราชการนะคะไม่ได้มีการคัดเลือกคัดสรรผู้ที่เข้ามารับเหมา หรือผู้ที่เข้ามารับ งานจาก ตึกของราชการแต่อย่างใดนะคะตอนนี้ทำให้มีผู้รับเหมาเนี่ยหรือ ตัวของ อิตาเลียนไทยกับไชน่าเนี่ยไม่ได้ออกมา ชดใช้ชดเชยรวมถึงเจ้าของตึกซึ่งสตงเนี่ยเป็นตึกของราชการเป็นตึกของรัฐบาลนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเรียกร้องแล้วก็วิงวอนขอท่าน คณะกรรมาธิการวิสามัญ ของท่านปลอดประสพเนี่ยนะคะ เราอยากร้องเรียนเรื่องของการปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานราชการและตรวจสอบเรื่องของ ความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามารับงานของราชการซึ่งไม่มีความรับผิดชอบแล้วทิ้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าจ้าง ของผู้รับเหมาต่างๆนะคะ แล้วก็ เพื่อความเป็นธรรมของ ของกลุ่มที่ผู้รับเหมารายย่อยและแรงงานได้รับผลกระทบจากเหตุตึกถล่มเนี่ยนะคะเราอยากให้ท่าน และรัฐบาลนะคะช่วยนำสตงคนรับผิดชอบของสตงมา รับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย เอ่อ เราเราจะมีคำถามอยู่ว่านี่เป็นแค่หนึ่งตึกตึกเดียวนะคะที่มีความเดือดร้อนแล้วถ้าเป็นตึกอื่นๆนะคะที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐหรือไม่ใช่ภาครัฐแต่เป็นตึกที่เราจะต้องเข้าไปทุกคนเนี่ยมันมีความปลอดภัยแล้วถ้าเกิดมันมีการถล่มเกิดขึ้นประชาชนจะอยู่ยังไงแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะคะนี่แค่ตึกเดียวเรายังหาเจ้าหน้าที่หรือความเป็นธรรมหรือคนที่จะมารับผิดชอบตรงนี้ยังไม่ได้เลยนะคะ ข้อเสนอตอนนี้อย่างเร่งด่วนนะคะที่เรา อยากจะให้ทางกรรมาธิการท่านปลอดประสพนะคะแล้วก็ รัฐบาลนะคะช่วยดำเนินการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบคือให้รัฐบาลจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ นะคะที่กล่าวไปเมื่อกี้แต่ละท่านที่ประสบเหตุนะคะยังมีมากกว่านี้นะคะ ผู้ประกอบการประมาณ ห้าสิบหกสิบ รายนะคะแล้วยังมีแรงงานทั้งคนไทยแล้วก็ตัวแรงงานข้ามชาตินะคะที่เขาจะต้องดูแลอยู่ให้ได้เงินนะคะแก่ผู้สูญเสียรายได้และชดเชยเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อทำมาหากิน ตามปกติของพวกเขาได้ค่ะให้รัฐบาลจัดทำโครงการสนับสนุนครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะทุนการศึกษาและการฝึกอาชีพรวมถึงจัดหางานในโครงการของรัฐให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะ ให้รัฐบาลจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการนะคะรวมถึง ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าจะมีเรื่องของการประมูลงานก่อสร้างของราชการหรือตึกอื่นๆเนี่ยค่ะ อาจจะต้องมีการ อย่างที่ท่านปลอดประสพพูดไปว่าจะต้องมีการจัดการในในหลายๆรูปแบบหรืออาจจะต้องมีการปรับแก้เรื่องงบเรื่องการแก้กฎหมายหรือมีการวางเงินล่วงหน้าเผื่อ มีเหตุ ในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือเป็นเรื่องที่อยากให้ อยากจะให้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ออกมาเป็น case study เพื่อที่จะให้ ทุกคนจะได้ทราบว่าเราจะอยู่อย่างปลอดภัยยังไงในกรณีที่มีภัยพิบัติแล้วเรียนรู้ แล้ววิธีการแจ้งเตือนหรือ ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยอยู่ยังไงเวลาที่มีเหตุ ของภัยพิบัติค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขอ สรุปอย่างนี้นะครับ คณะกรรมาธิการ ตั้งใจนะครับฝันและตั้งใจ จะทำให้เกิดเป็นจริงขึ้นมาให้ได้นะครับ ในภารกิจของเราก็คือ ในวันหน้านะครับ จะมีกฎหมายจะมีระเบียบ ที่บังคับนะฮะ ให้หน่วยราชการเจ้าของโครงการ ต้องรับผิดชอบนะครับ ใน เหตุที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เริ่มการก่อสร้างจนจบ ส่วนจะไปฟ้องร้องอย่างไรก็ไปฟ้องเอาที่หลัง นะครับ เรื่องนี้นะครับจะต้องแก้กฎหมาย เรื่องนี้สำนักงบประมาณจะต้องให้ความร่วมมือนะครับเพราะว่าต่อไปนี้สมมุติว่าสร้างตึกพันล้าน ก็จะได้เงินมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านหนึ่งร้อย ล้านเนี่ยนะครับก็ตั้งกองทุน ถ้าเกิดเหตุก็เอาไปใช้เลย ถ้าไม่เกิดเหตุก็คืนมานะครับสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับในประเทศไทย แต่กรณีตึกสตง บอกเราว่า ต้องมีนะครับไม่อย่างนั้นก็เกี่ยงกันไม่ทำ ไม่ใช่เกี่ยงกันทำนะเกี่ยงกันไม่ทำ นะครับแล้วก็ไม่เกี่ยง ที่จะเดือดร้อนกันโดยทั่วทั่วหน้าอย่างที่พวกคุณเห็นอยู่ทุกวันนี้ ครับ ก็ขอความกรุณา ผู้สื่อข่าวนะครับ ได้ ให้ข้อมูลเหล่านี้ต่อประชาชน เพื่อให้ประชาชนทั้งหกสิบห้าล้านคนสนับสนุน การทำงานของคณะกรรมาธิการ เพื่อให้การแก้ไขกฎหมายนี้แล้วเสร็จ โดยเฉพาะขณะนี้ที่ผมได้เล่าไปเมื่อต้น นะครับว่า กรณีตึกสตง.ไม่ต้องรอกฎหมายอะไรแล้วเพราะท่านมีเงินแล้ว และอำนาจก็อยู่ที่ท่าน คือที่คณะกรรมการสตง.ซึ่งจะต้องเสนอโดยสำนักงานสตง.ท่านใช้อำนาจที่ท่านมี ที่ประชาชนเขามอบให้กับท่านน่ะเพียงแต่ท่านสวมหัวใจ สีขาวหัวใจที่เมตตา หัวใจที่เห็นใจคนอื่นท่านก็จะตัดสินใจได้ ประชาชนก็จะแซ่ซ้องสรรเสริญท่าน แต่ถ้าท่านบิดพลิ้วไม่ทำ ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน อ้างโน่นนี่นั่น ประชาชนก็จะสาป แช่ง พวกท่าน นะครับ จะเป็นอย่างไรเรามาดูกัน นะครับสำหรับ ตัวแทนทั้งสี่ท่านเนี่ยก็ขอให้ได้รับความเห็นใจนะครับจากผมและคณะกรรมาธิการ พวกผมจะทำดีที่สุดนะครับ เพื่อพวกท่าน และเพื่อเหตุการณ์ข้างหน้าซึ่งมันคงจะเกิดขึ้นอีกนะนะฮะแล้วเมื่อเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับเสียหายไปแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยนะครับประเทศไทยไม่ควรจะ ซื่อบื้อนะครับปล่อยให้เรื่องเละเทะบ้าบอเสียหายแบบนี้เกิดขึ้นมันพอแล้วครับขนาดนี้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ